สิ่งใดมีความเกิดเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง กราบสบายดียามสวยๆพี่น้องตอนนี้ปีใหม่อยู่ที่ วัดหวานคำให้เนาะพี่น้องวัดหวานคำให้อยู่แขวงสาละวันเด้อพี่น้อง มื้อนี้มากับ กับเอื่อยเนาะกับเอื่อยโอแล้วก็มีป้าแมงน้องสายปานเอื่อยว่านแล้วก็ไอดอนเนาะพี่น้องแล้วก็ อ้ายสากล มาหลายคนอยู่พี่น้อง หากะย่างลงมาแต่เบื้องป่าเบื้องป่าเบื้องเทิงก็เป็น เขตบริเวณวัดหั่นแหละพี่น้องแล้วเฮาก็ย่างลงมาข้างลุ่ม ข้างลุ่มก็เป็นวัดเบื้องลุ่ม ย่างไปเก็บผักเนาะพี่น้อง ย่างไปเบิ่งเห็ดปวกก็เลยแวะเก็บผักนี่เป็นใบขิง ใบขิงป่าขิงไข่เนาะพี่น้องเอาไปกินกับแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บ กำลังย่างลงมาแล้วพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เฮามาวัดคำให้พี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนนี้ไอดอนโทรมาบอกป้าแมงว่าสิมา มาวัดเนาะพี่น้องมาวัดก็เลย ก็เลยเออป้าแมงก็ชวนมาก็เลยมา ก็เลยมาน้ำอันนี้เนาะพี่น้องป้าแมง ไอดอน แล้วก็เสียดายพี่น้องเสียดายปีใหม่บ่ได้แจ้งข่าว เอฟ ซี เนาะเพราะว่ามี อันนี้หน้า เอฟ ซี ที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นบอกว่าถ้าสิมาวัดนี้ ให้บอกเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องหน้า หน้า เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าถ้าสิมาวัดเพิ่นสิ อันนี้ส่งเงินมาทำบุญพี่น้องเพราะว่า ปีใหม่ก็เลยตอบว่าเออเดี๋ยวปีใหม่ถ้าไปสิบอกล่วงหน้าเนาะพี่น้องแต่ว่า แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยไอรอนโทรมากระทันหันพี่น้องก็เลยมาแบบกระทันหันก็เลยบ่ได้แจ้งข่าวหน้าเพิ่นซ้ำพี่น้อง เสียดายแห้งเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวสิ เดี๋ยวจังสิขันขันแบบว่ามาขันเฮาหูกำหนดว่าสิมามื้อใดหันนะพี่น้องพอได้แจ้งข่าวเพิ่นล่วงหน้าแต่ว่า มื้อนี้มาแบบว่าบ่ได้แจ้งข่าวหน้าเพิ่น เสียดายแห้งเด้พี่น้อง หน้าเพิ่นอยากทำบุญเพิ่นอยู่ต่างประเทศแหละพี่น้อง เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า ตอนนี้เฮากะย่างลงมาข้างลุ่มแล้วพี่น้อง นี่ก็เป็นวัด วัดอยู่ข้างลุ่มแต่ว่าก็เป็น วัดแบบคล้ายๆแบบวัดป่าคือกันแหละเนาะพี่น้องแต่ว่าข้างเทิงมันก็เป็นป่าข้างลุ่มมันก็บ่เป็นป่าปานใดมันก็ไกลหมู่บ้านเติบ มันก็บ่ได้ไกลจากหมู่บ้านแฮง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ข้างเทิงย่างไปก็เป็นป่าเนาะ เป็นป่า มองอันนี้มอง อิหยังว่าสิเอิ้นว่าจั่งใดมอง เดินทางเดินจงกรมอยู่ข้างเทิงก็มีเนาะพี่น้องข้างเทิงเพิ่นกำลังสิสร้างหั้นแหละ <laughs> เพิ่นกำลังสิสร้างถ้าไผแบบว่า เอฟ ซี ท่านใดอยากทำบุญก็อันนี้ติดต่อมาได้เด้อพี่น้อง ในโลกนี้บ่มีสิ่งใดๆเลยที่เมื่อเฮาเข้าไปยึดถืออยู่ เฮาจะเป็นผู้หาโทษบ่ได้ เพิ่นก็สิเขียนตามอันนี้ต้นไม้เนาะพี่น้อง หลาย นี่พี่น้อง วัดชัยมงคล วนารามบ้านคำให้เนาะพี่น้องวัดบ้านคำให้ มากับเอื่อย นี่เป็นวัดเบื้องนี่ เลินวัด วัดสงบดี สบายดี เอาไว้นี่บ่ อย่านางนำ แล้วก็อันนี้เนาะพี่น้อง นี่เป็นวัดขังเทิง ละเลินนี่เพิ่นก็สะอาดสะอาดได้พี่น้อง ขี่รถไอรอนมาบางเช้านี้นั่งถ่ายกระบะมาพี่น้องแบบเมารถแห้งมึนหัวแห้งแห้ง ตอนนี้เอื้อยเพิ่นก็สิไป ถวายเงินทำบุญเนาะพี่น้องเป็นเงินจาก ผู้ใหญ่ใจดีจากทางฝั่งไทยนี่แหละพี่น้องที่เพิ่นรู้จักกันกับเอื้อยเนาะรู้จักกันกับปีใหม่นำพี่น้อง เพิ่นฝากมาให้พี่สาวแต่ล้นแหละพี่น้องให้ฝากมาทำบุญเนาะ ตอนนี้เอื้อยเพิ่นกำลังสิไป เพิ่นกำลังสิทำบุญพี่น้อง เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีจากทางฝั่งไทยเนาะขอบคุณขอบใจผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อ เอ้า กราบ
บอกบ่เป็น เอาเว้าแม่บอก
เว้า บอกบอกว่าเพิ่น
บอกแล้วบ่บอกแล้วบ่
ว่าเขาเขียนใส่เนี่ย
โอ้
เขียนใส่ไว้ละ
เขียนใส่
สายป่านดื้อแรง สบายดีพี่น้อง โอ้
โดย ไปพุดแล้วก็กับแม่
อันนี้เป็น เงินเนาะพี่น้องเงินที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาทำบุญเนาะเป็นจำนวนเงิน เจ็ดพันสี่ร้อยบาทเนาะพี่น้องแล้วก็ ที่แล้วก็เอื้อยเพิ่นก็สิทำบุญนำหนึ่งล้านห้าแสนกีบเนาะพี่น้อง แล้วก็มีเอื้อยว่านเฮ็ดบุญหนึ่งแสนกีบเนาะพี่น้อง
ประมาณสองแสนคันสี่ร้อย สองแสนกีบ โอ้ เงินบาทก็มี
เจ็ดพันสี่ร้อยบาทเนาะพี่น้องเงินจากผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะ
ตัวใดตัวนี้ด่านหกตัวนี้หกแสน
ขอบคุณหลายๆเด้อขอให้ได้บุญหลายๆเนาะได้บุญนำกันขอให้อยู่ดีมีแรง
อนุโมทนาเด้อ สาธุเด้อ นำพ่อ
จะว่าจังไดก็เลย
อนุโมทนา
อนุโมทนาบุญนำกันเด้อ
อะ อนุโมทนาสาธุนำพ่อเพิ่น
ไปไปไปรับ ไป
ได้บุญหลายหลาย
ของเอื้อยว่านกันนำกันแต่ว่าเนาะ
เพราะว่ามีของเพิ่นเพิ่น
อือ
ได้แล้วบ่
แบบ
เออ ของข้อย
เอาให้เด้ๆ
เออ เอาให้ ข้อยเอาให้อีแม่ นั่นเด้
ทำบุญรวมกันเนาะพี่น้อง
อืม
พูดไปไปนกเพิ่นไปถูก
เอาให้แม่ อ่า พระสงฆ์จะรับเงินบ่ได้เนาะพี่น้อง ต้องให้ อันนั้น ต้องให้หยังเขาเจ้าเอิ้น ผู้ที่อยู่นำสงฆ์หั้นนะพี่น้อง เฮ็ดเวียกแทนสงฆ์นั่นนะ
รับแน่เด้อ รับโอ้บ่รับก็ได้
อันนี้ก็ทางบ้านเพิ่นสิเฮ็ดกองบุญ กองบุญในหมู่บ้านเพิ่นเก็บเงินสร้างอันนั้นเนาะพี่น้อง สร้างกุฏินั่นเด้ สร้างกุฏิอยู่หั้น สร้างอันนั้นหั้นนะเด้พี่น้องกำลังเฮ็ดอยู่ อยู่ในบ้านในเมืองเพิ่นก็มาโม้บุญ กองบุญหนึ่งกอง
ป๊าดพี่น้องหน่อไม้วัด หน่อไม้หวานหน่อใหญ่หน่ออันดีเนาะพี่น้อง อ้าหน่อใหญ่ หน่อเดียวกับสองครอบครัวเฮาพอดี <laughs>
หน่อไม้บานเนาะ
หน่อไม้หวานสำพี่น้องป้าแหม่งก็มาน้ำกันพี่น้องสบายดี
สบายดี <laughs>
เทื่อ ปีใหม่มาเทื่อที่สองจะมาเทื่อที่เท่าไหร่นะ
สี่สามสี่สี่เด้อ
อ๋อ
สี่สี่คือ
ไงวันก็มา
โอ้ยใหญ่ได้ใหญ่ดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
อืม
สายป่านเนาะพี่น้อง
นี่เดือนห้องห้าเอา
ดีป่าลุงนะ
แน่นี่บ่
ดีป่าลุงนะ ง่วงเงียง่วงเงียเนาะพี่น้อง
สบายดีป่าลุงก่อนลูกเด้อเด้อ
งามงาม
น้องใหม่ปูสบายดีป่าลุงก่อน
สบายดีเบิ้ง
สบายดีเท่าปี
ป่าลุง อ่า
เห็นบอกเอาไปเป็นพันคือจังซี่
สัตว์หน่อใหญ่เนาะ
หน่อใหญ่หน่อเต
ทำไมโกเนาะ
คือหน่อไม้โกเนาะ
ป้า
ได้เช่าเส้นป้ายขายมันยาวเลยเพิ่นบ่อยากให้จงไล่จงแต่พันนี่บ่บ่เสียแต่เป้มีแต่จงพัน
อันนี้ว่าสันบ่ขายอีกว่าสิได้พอได้โมทนา อ่ามื้อนี้หันว่าเพิ่นเช่าขายหรือบ่จะเอาไปเช่าขาย
บ่แล้วเพิ่นเอากันใส่งานนี่แม่เพิ่นสลาใส่งาน เออเออใส่งานเออใส่งานนี่เด้เพิ่นแกะอยู่เดียวนี่เฮาก็สิได้กินตอนเพชรนี่
ซอยอุดหนุนพอได้พุ่นได้หยังมา
เอาได้พุ่นแล้วก็กรอบนี่แม่
ตอนนี้ก็เป็นตอนแรกเนาะพี่น้องซึ่งเข้ามาแต่วัด
สวัสดีเด้อพ่อพี่น้อง
มาเฮิงนี่แหละหากว่าท่านได้ปิดคลิป <laughs> มาแต่วัดพี่น้อง เอาใส่เลยก็ได้ จักหน่อยอันนี้ซุกก็สิไปเวียกต่อ
อันนี้
หยวกนี่บ่ ก็ใส่ใส่ก็จ้ะ
มันเพิ่งเตือนบ่ได้เปื่อยง่ายเลย
ทำซุก เฮ็ดกินแรกเนาะพี่น้องแกงไก่ใส่หยวก แกงหยวกใส่ไก่ เดี๋ยวเอาถ่านใส่แล้วก็คุ้มๆให้มันติด อันนี้เป็นในหัวนี่เป็นมุกหน่อไม้จะมุกใส่ไก่บ่เอ่ยจอย
อืมหมดไก่
มุกหน่อไม้ใส่ไก่พี่น้องเขาบ่เคยกินมุกหน่อไม้ใส่ไก่จักเทื่อมีแต่มุกไก่ใส่ปี
ใส่หมูเหรอเฮ้ยยังใส่ไก่
แล้วก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องมื้อนี้ไปวัดเนาะไป ทำบุญเสียดายบ่ได้ แจ้งข่าวนะ เอฟ ซี ที่เพิ่นเคยบอกปีใหม่ว่าเออถ้าสิไปวัด คำให้ให้แจ้งเพิ่นแหน่เด้อเพราะว่ากะทันหันพี่น้องก็ได้บ่ได้แจ้ง
ไปปึ๊บปับนะคือว่าคือว่าจะได้ไปฮะ
ไปปึบปับมีแต่ เงินจาก ผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทแล้วก็เอื้อยก็หนึ่งล้านห้าแสน แล้วก็เงินเอื้อยวัน อะไร หนึ่งแสนกีบเนาะพี่น้องทำบุญ มื้อนี้ แล้วก็สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีได้หลายเด้อฝากเงินมาทำบุญเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย ลาไปก่อนกับแกงไก่ จะอยู่คือเห็นแต่ตอน
ตอนหยวกว่าติตอนไก่ยีหุ่มนี่เอาหยวกใส่ คนมาใส่ท่านหยก